ตอนต่อไปนะคะ เราจะทำขั้นตอนที่2ค่ะ ขั้นตอนแรกกดเข้าที่เริ่มค่ะ แล้วก็เลือกอันที่7ค่ะ แล้วก็เลือก รอบบัญชีนะคะ วันที่นะคะ เราจะใช้เป็นวันที่1ค่ะ เดือน1พ.ศ. 2002ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วเราก็มากดที่ อันที่9นะคะ เราจะใส่เป็น2011กดโอเคค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นชื่อบริษัทของเราเลยค่ะ จะใส่เป็น TITAREE ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นชื่อ ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ แฟลชนะคะเราจะใส่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น1ตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น1ค่ะ แล้วก็ กดเก็บข้อมูลได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำผังบัญชีกันค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น 110001 ค่ะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นเงินสดค่ะ ตรงกลุ่มบัญชีนะคะ เราจะใส่เป็น 101 ค่ะ แล้วเราก็ กดเก็บข้อมูลได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะทำการใส่ยอดยกมากันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดเข้าที่บันทึกยอดยกมาค่ะ เลือกอันที่ 8 ค่ะ ตรงนี้เราจะเลือกเป็นอัตโนมัตินะคะ กดโอเคค่ะ ใส่ 7 ค่ะ กดโอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น 110001 ค่ะ กด Enter ค่ะ ตรงเงินสดนะคะ เราจะใส่เป็น 50 ล้านค่ะ ตรง ที่ดินนะคะ เราจะใส่เป็น 10 ล้านค่ะ อาคารนะคะ เราจะใส่เป็น 5 ล้านค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่เป็นนายทุน A นายทุน B นะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็น 35 ล้านค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่กำไรสะสมค่ะ 40 ล้านค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ กดโอเคค่ะ